สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเครื่องกันหน่อยนะครับ เนื้อมะพร้าวที่ได้นะครับ จากการปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงของช่าง ปรับปรุงเครื่องทุกครั้งนะครับ ลูกค้ามีส่วนร่วมด้วยนะครับ ลูกค้าแนะนำต้องการได้เนื้อแบบนั้นแบบนี้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ช่างก็จะปรับนะครับ ปรับ ให้ได้เนื้อนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ให้ใกล้เคียงที่ลูกค้าส่งตัวอย่างนะครับ ที่การซอยมือ แต่วันนี้นะครับ เนื้อมันจะสั้นไปหน่อย เพราะว่ามะพร้าวที่ผมได้มาเนื้อมันจะบางนะครับ เนื้อมันบางเลยออกมาสั้น แต่ถ้าว่าสังเกตดีๆนะครับ เนื้อที่มะพร้าวที่ช่างป้อนนะครับ จะมีความบางกว่าและ เส้นที่ได้จะยาวกว่า เพราะมันมีองศาในการหั่นนะครับ องศาการซอยนะครับ มุมเฉียงของช่องที่ใส่มีผลนะครับทำให้เนื้อมะพร้าวนะครับ ยาวขึ้นนะครับ ลูกค้า ผมกล้าการันตีนะครับ จะยาวกว่า ความหนาของเนื้อมะพร้าวปกตินะครับ เห็นไหมเนื้อมะพร้าวที่ผมกดลงไปจะมีความบางนะครับ แต่เส้นที่ได้ออกมานั้นนะครับ ชิ้นของเนื้อมะพร้าวที่ได้มานะครับ จะมีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากเนื้อมะพร้าวจริงนะครับ ที่เราเอาไปกดนะครับ ที่เราเอาไปซอยนะครับหั่น นะครับ เนื้อมะพร้าวที่ออกมาได้สวยหรือใกล้เคียงมือหั่นนะครับ มือซอยมากที่สุดต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วย ลูกค้าก็เอาใจใส่ด้วยนะครับ อยากได้เครื่องที่ตอบสนองลูกค้า ตอบสนองชิ้นงานที่ได้นะครับ ช่างก็จะทำให้นะครับ แต่ละท่านที่สั่งเข้ามานะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ จะทำให้ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าทุกท่านที่เอาไปแล้วเครื่องก็จะพอใจนะครับ จะได้เนื้อมะพร้าวตามที่ต้องการนะครับ ลูกค้ามีเยอะนะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยครับที่นานช่างทำคนเดียวแต่จะตอบสนองลูกค้าทุกท่านให้ได้นะครับ ผมตามความต้องการของลูกค้านะครับ จะพยายามปรับปรุงนะครับ ให้แต่ละท่านนะครับ ก่อนส่งงานจะต้องเห็นเนื้อมะพร้าวเห็นเนี่ยครับวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ ช่างจะแนะนำนะครับ การป้อนเนื้อมะพร้าวนะครับเนี่ยครับช่างจะทำคลิปให้ลูกค้าแนะนำนะครับ ขั้นตอนการใช้เครื่องทุกอย่างนะครับ จะได้เนื้อมะพร้าว ครั้งนี้ตอบโจทย์ ด้วยครับ นะครับ ลูกค้ารับไปแล้วรับประกันว่าช่างจะดูแลตลอด การใช้งานนะครับ อายุการใช้งานนะครับ เนี่ยครับซอยงาน เครื่องมีปัญหาปรึกษานะครับ ปรึกษาช่างได้ตลอดนะครับ เพราะมีช่องทางกันไว้แล้วนะครับ ช่างจะ ให้ แอดไว้นะครับ ช่องทางติดต่อสอบถามได้ตลอด เครื่องมีปัญหาอะไรโทรมาปรึกษาข้อความมาปรึกษา ช่างจะ วิเคราะห์แล้วก็ ให้ ลูกค้านำไปหาช่างที่ใกล้บ้านหรือไม่ก็ปรับปรุงแก้ไขด้วยตนเองได้นะครับ บางครั้งมันเกิดการผิดพลาดจาก เล็กน้อยนะครับว่าแก้ไขได้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับจะได้เนื้อมะพร้าวสวยๆแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงหั่นมือที่สุดนะครับใกล้เคียงนะครับ การหั่นใช้มือกับใช้เครื่องมันจะแตกต่างแต่ช่างจะพยายามนะครับพยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับใกล้เคียงที่สุดเพื่อตอบโจทย์ นะครับ ลดปัญหานั่งซอยปวดหลัง ปวดเอวนะครับลดเวลาและขั้นตอนนะครับ ให้ลูกค้าเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับ รับออเดอร์ได้เพิ่มขึ้นนะครับลูกค้า นะครับหลายท่านนะครับสามารถเพิ่มยอดขายได้นะครับ เพราะลดขั้นตอนที่สำคัญนะครับทำเมี่ยงคำนะครับเวลาเตรียมนะครับเตรียมเครื่องปรุงนะครับ มะพร้าวเป็นตัวที่ ยากที่สุดนะครับปัญหาที่สุดนะครับ หลายท่าน ทำเยอะรับออเดอร์เยอะก็ต้องว่าจ้างนะครับให้เขามา ช่วยซอยให้นะครับผมแต่ถ้าลูกค้ามีเครื่องตัวนี้ได้เนื้อมะพร้าวใกล้เคียงนะครับจะตอบโจทย์มากนะครับสนใจติดต่อ